โอ้ยจนบ่มี
ฮะตัวนี้เป็นยังไง โอ้ตัวนี้อ่อนเนี่ยนี่ จะเป็นอ่อนจังไหนล่ะนี่
จะอ่อนทำไรเดี๋ยว
พอดี
อ่อนมีเนื้อหรือบ่มีเนื้อฮะเนี่ย
โอ้ยเรื่องนี้ครับ
นี่รักเนื้อ
อืม
อยากจะ
ตัวนี้ละมันจะได้เอา แน่นอนเลย
โอ้อยากพาอ่อนเด้ มันอยู่สูงแท้ล่ะฮะ สิปีนขึ้นก็ย่านตก เออแต่มันตกโอ้แซงต้นนี้มีหลายแซงอยู่เพิ่นจะกิน
มีหลายพอได้เรื่อง
พอได้พอได้เลือกอยู่เอาเงินแก้บ่แล้วนี่ก็แก้บ่แล้วนี่ แก้บ่แล้ว โอ้ ลูกชายอยากบอกพร้าวอ่อนมาเป็นเหตุครับพี่น้อง เห็นแล้วขึ้นอยากครับบ่ได้กินโดน คน พ่อป๋า มันเป็นสาวแล้ว ว่าสิปีนว่าสิปีนกินก็สิโพดไปอะนะ <laughs> โอ้ คุณ กว่าสิได้กินมันสิบ่เป็นแนวอื่นก่อนบ่ วัดบ่เป็นสาวพอดีบ่
ว่ามันรับไปได้
บ่ถึงสิได้ยื้อเลยเอา ไม้คันกอไม้คันกอ
ขอว่องหน่อยดิ ขอว่องหน่อยเอามา
เอาเอา ฮึบ ฮึบ โอ้
โอ้ยฟังเสียง มาฟันมึงหน่อยมาฟันมึงหน่อยฟัน
โอ้พุ่นกิ่งคาโรคาโรอยู่พุ่นล่ะ
มามา
ทดสอบทดสอบดู
โอ้แกแก
แกบ่
แกแก
โอ้ย โอ้ยว่ามันสิอ่อนบ่อ่อนตัวนี้ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้มันจะพาขนมแล้วบ่เนี่ย บ่ได้บ่ได้โอ้ยหมดกัดหมดกัด หมดแซงเลยตัวนี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้จะปวดที่คอนัง อ่าลุ้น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  โอ้ย
แกเนาะ
แกแกแกซอก เออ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 โอ้ยเหยียบน้ำ
ตัวว่าอ่อนนี่เนาะ เอาย่างแดง
โอ้เร่ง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  ถอยถอยถอย อ๋อยมแล้วยมแล้ว
มันลงอยู่นะ มันโดดหน้ามันเป็นที่ว่ามีที่ล่ะ
อ๋อลองลองทุก
เขียวนี่
ลองทุกแสงเอารถ เออ ฟังเสียงดังปุ๊กหนึ่งนี่
สร้างนี่เป็นจังไร
โอ้ย
สร้างเขียวเขียวเทิงนี่
บอกกูไม่นะฟัง
มองไม่เสร็จอาทิตย์แต่มันตกนี่บ่ว่าเท่านี้เศร้าเท่ากับเมื่อกี้นี่ล่ะ
เอาไว้แล้วนี่ยัง หากินอยู่
สร้างทั้งเหนือนี่เป็นจังได
เป็นการถ่ายทำคลิปที่น่า
ท่านขอเอาหน่อยท่านขอขอ
ถ่ายทำคลิปที่น่าตื่นเต้น
เอาไว้แล้วนั่นตัว
หวาดเสียวมากครับพี่น้องโอ้ เฮ้ยดังปุ๊กอีกแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้บ่ไปมาก้อนน้องวะ
<laughs>
มาเอาไว้พอ
ดังปุ๊กอีกแล้ว
ได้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  โอ้ยได้ได้นักดีนักดี เอามาไง นั่นโอ้ยตัวนี้บ่มี
เฮ้ยตัวนี้เป็นยังไง โอ้ตัวนี้อ่อนเนี่ยนี่ จะเป็นอ่อนสักไหนล่ะนี่
แม่สิอ่อนทำได้เดี๋ยว
พอดี
อ่อนมีเนื้อหรือมีเนื้อฮะเนี่ย
โว้ยเรื่องนี้ครับ
นี่ล็อกเนื้อ
อืม
อยากจะมาแจง
ตัวนี้ละมันจะได้เอา แน่นอนเลยเอาผมที่ดอก
หัวเป็นไงแซงนี่
ห่วย มันมองแท่งกันบ่จักดอก นั่นโว้ยฟันมันก็ยังคนละสีเว้ย
ทุกฟันพลอยดีฮะ
บ่มันคนละแบบนั่นสีคนละสี
บอลนะตัวนี้ฟันจั่วจั่วดีฮะ เขาดีขนาดเลย บอลบอล ไม่สีอ่อนตัวนี้ ส่ง
หมดแตกก็ว่าบนหัว
แต่ว่าอันนี้ก็ยังโกดคนดำๆนิดนึง
<laughs>
โอ้ หนาสิออกได้เนี่ย โอ้ยอึ๊บ เป็นไง เส้นเดียวกัน
อ่อน มือค้ำมืออ่อนกว่าตัว อ่อนกว่าอยู่ได้ล่ะ
เออก่อนก่อนหน่อยนึงโอ้
อ่อนกว่าเนาะ
พอละ
อันนี้อาเซียงอีก
อืม โอ้เร่ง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  ถอยถอยถอย อ๋อยมแล้วยมแล้ว เฮ้ยดังปุ๊กอีกแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้บ่ไปมาก้อนน้องวะ